สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมานำเสนอแท็บเล็ต Fujitsu AeroTab Q506 นั่นเองนะครับผม ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นแท็บเล็ตที่ตอบโจทย์คนที่ชอบพกพามากๆ ทำงานนอกสถานที่ หรือสำหรับนักเรียนนักศึกษา เอาไว้ใช้ในการจดบันทึกต่างๆ สิ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาก็คือการรองรับปากกาสไตลัสและยังสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่านซิมมือถือได้อีกด้วยนั่นเองนะครับ ด้วยจุดเด่นทั้งหมดนี้สามารถได้ในราคาที่นับว่าคุ้มมากๆทำให้ Fujitsu AeroTab Q506 ตัวนี้เป็นตัวที่น่าจับจองเป็นอย่างมากเลยนะครับ Fujitsu AeroTab Q506 เป็นแท็บเล็ตที่ออกแบบมาสำหรับการทำงานเบาๆ นอกสถานที่ หรือคนที่ชอบอ่านอีบุ๊กหรือจดบันทึกต่างๆ ก็นับว่าดีเยี่ยม วัสดุทนทานแข็งแรง และยังสามารถพกพาได้สะดวกสบายอีกด้วย เรียกได้ว่าใช้งานแบบไหนก็คล่องตัวครับผม เรามาดูที่ลักษณะภายนอกของตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ วัสดุของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นพลาสติกคุณภาพดี เป็นลายพื้นผิวทั้งฝาหลังเลยนะครับทำให้จับถนัดมือไม่ลื่นไหล พกพาสะดวก ทางร้านจะแถมเคสแบบพับไปให้อีกด้วยนะครับผม ในส่วนของน้ำหนักนะครับ เฉพาะตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ 0.6 กิโลกรัมเท่านั้น และตัวเครื่องยังสามารถกันฝุ่นกันละอองน้ำได้ดีอีกด้วยนะครับ ในส่วนของสเปคของตัวเครื่องนะครับ จะใช้เป็น Intel Atom X5 Z8550 ความเร็วอยู่ที่ 1.44 GHz สามารถ boost ได้สูงสุดถึง 2.24 GHz เป็นหน่วยประมวลผลแบบ 4 core 4 thread ความจุแรมอยู่ที่ 4 GB DDR3 เพื่อที่จะเก็บ SSD ขนาด 128 GB แบบ eMMC การ์ดจอ onboard Intel HD หน้าจอสัมผัสขนาด 10.1 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ Full HD 1920 x 1200 เป็นแบบ IPS นั่นเองนะครับผม กล้องเว็บแคมด้านหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล กล้องด้านหลังมีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับ ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อของตัวเครื่องนะครับ จะมี USB 3.0 1 พอร์ต USB 2.0 1 พอร์ต Micro HDMI 1 พอร์ต Micro SD card 1 ช่อง ช่องต่อหูฟังและไมโครโฟน 3.5 มิลลิเมตร1ช่อง ช่องใส่ซิมการ์ด 1 ช่อง รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 5 GHz และ Bluetooth อีกด้วยนะครับ ในส่วนของการใช้งาน Fujitsu AeroTab Q506 เรียกได้ว่าสามารถมอบประสบการณ์ในการทำงานที่ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการทัชสกรีน เปิดใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ในโหมดแท็บเล็ตได้อย่างลื่นไหล ด้วยตัวเครื่องที่เป็นระบบปฏิบัติการ Windows 10 สามารถใช้งานหลายหน้าจอได้นะครับ เหมือนกับคอมพิวเตอร์เลยนะครับผม ในส่วนของไฮไลท์นะครับ นั่นก็คือปากกานั่นเองนะครับผม ปากกา Active Pen ที่ทางร้านจะแถมมาให้ด้วย ตัวปากกานั้นสามารถใช้งานได้ดีครับ ใช้จดใช้เขียนได้สะดวกสบาย สามารถเปิดใช้งานได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่อใดๆ ใช้งานกับ PDF ได้สะดวกสบายครับผม ต่อมาในส่วนของซิมการ์ด ตัวเครื่องนั้นรองรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่านเครือข่ายมือถือ สามารถใช้งานได้ทุกเครือข่าย ติดตั้งง่ายเหมือนกับใช้งานบนมือถือ ช่องเสียบจะอยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่อง เสียบและเปิดใช้งานในหน้าตั้งค่าได้เลยนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังที่มีมาให้นั้นก็มีความคมชัด สามารถใช้งานประชุมงาน หรือเอาไว้ใช้ถ่ายรูปด้วยแอปกล้องถ่ายรูปที่มีมาให้พร้อมกับตัวเครื่องก็ได้เช่นกันนะครับ ถ้าหากต้องการใช้งานเมาส์หรือแฟลชไดรฟ์ตัวเครื่องก็มี USB ให้รองรับ แบตเตอรี่ที่มีมาให้นั้นสามารถใช้งานได้เฉลี่ย 2 ชั่วโมง ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของผู้ใช้งานแต่ละท่านด้วยนะครับ ในส่วนของด้านมีเดียนะครับ ด้วยหน้าจอ IPS ขนาด 10.1 นิ้ว ความละเอียดมากกว่า Full HD เล็กน้อย ให้สีที่สวยงาม ทำให้ดูหนังหรือดู YouTube ได้รับประสบการณ์อย่างเต็มอรรถรส ในส่วนของเรื่องเสียงนั้น ตัวเครื่องมาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอด้วยนะครับผม ในด้านการใช้งานโปรแกรมต่างๆ ตัวเครื่องนี้จะเน้นไปทางการทำงานเบาๆ ใช้งานโปรแกรมทำงานเอกสารทั่วไปได้อย่างลื่นไหลแบบไม่มีสะดุด พร้อมกับการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ การจดบันทึกต่างๆ ด้วยปากกาที่มีมาให้นั้นก็นับว่าดีเยี่ยมเลยนะครับ ใช้งาน Office ใช้งาน Microsoft Teams ใช้งาน Line ใช้งาน Photoshop ใช้งานโปรแกรมประเภทจัดเอกสาร ในส่วนของด้านการเล่นเกมนะครับ สามารถเล่นเกมที่ออกแบบมาสำหรับแท็บเล็ตได้อย่างไม่มีปัญหาเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นเกมคอมพิวเตอร์ทั่วไปที่กินกราฟิกน้อย แบบนี้ก็ทำให้คลายเครียดได้สบายๆเลยนะครับ เอาล่ะ เรามาฟังข้อสรุปกันดีกว่านะครับ แท็บเล็ต Fujitsu AeroTab Q506 ตัวนี้ สามารถใช้งานต่างๆ ได้อย่างครอบคลุม ในการออกแบบเพื่อการพกพาที่สะดวก ใช้งานอินเทอร์เน็ตนอกบ้านได้อีกด้วย เหมาะสำหรับคนที่ทำงานเอกสาร และใช้งานในการเรียนการศึกษา จดบันทึกก็นับว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับ Fujitsu AeroTab Q506